ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูเรื่องการทำหน่วย UoM นะ สำหรับร้าน พวก วัสดุก่อสร้างหรืออะไรก็ตามที่ใช้หน่วยนะเราจะมาทำอย่างนี้ อันดับแรกก็คือเปิดการใช้งานแล้วติดตั้งโมดูลตามนี้นะ แล้วก็ สร้าง หมวดของหน่วยสร้างหมวดแล้วเลือก สินค้าต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานเลย ไปที่ ตรงนี้เนาะเปิดสินค้าของคลัง ขั้นแรก ตรงนี้เนาะเราติ๊กเปิดเนาะ ติ๊กเปิดใช้งานนะแล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวจะสร้างหน่วยให้ดูเนาะว่าเป็นหน่วยท่อ หมวดสร้างและแก้ไข หน่วยท่อ กด เน็ต แล้วก็ สร้าง เส้น หน่วยท่อ ใหญ่กว่า4หมายความว่า ท่อ1เส้นจะมี4เมตร อันนี้เป็นต้น ถ้าเราไปดูที่หน่วยวัด เราตั้งค่าจัดกลุ่ม หมวด เราก็จะเห็นหน่วยท่อเนี่ยเมตรกับเส้นอย่างนี้เนาะ หน่วยพื้นฐานเป็นเมตร แล้วขออีกสักหนึ่ง หน่วยก็คือว่าเป็นหน่วย สายยาง อาจจะ ไม่ใช่ สร้างอีกประเภทหนึ่งหน่วยสายยาง แล้วก็เป็นเมตรนะครับ จะเป็นคนละประเภทกันอันนี้ก็คือ เลือกเป็นหน่วย อ้างอิงโอเคเป็นเมตร แล้วก็สร้าง ม้วน สมมติว่า หน่วยสายยาง ใหญ่ เป็นสายยางหนึ่ง มี20เนาะสมมติว่า1ม้วนมี20เมตร โอเค แล้วก็ไปที่หน่วยวัด หน่วยท่อ หน่วยสายยางนะ ก็จะมีแต่ว่าเราสังเกตไหมว่าไอ้หน่วยพื้นฐานของตัวเนี้ย ของท่อและสายยางมันเป็นเมตรแล้วก็มีใหญ่ ใหญ่กว่าเมตรก็เป็นม้วนแต่ว่าไอ้นี้ใหญ่กว่าเมตรก็เป็นเส้นนะก็ คือหน่วยพื้นฐานก็จะเป็นเมตรแต่ว่าหน่วยที่ใหญ่กว่าอาจจะมีอัตราส่วนไม่เท่ากันเราก็แยก แต่ละสินค้าว่าอย่าไปใช้หน่วยเดียวกันเนาะเราสร้างใหม่ขึ้นมา ทีนี้ เรามาสร้างสินค้าตัวนี้ดู เราจะสร้าง โอเคเรามา ขอเบรกนิดนึง แป๊บนึง เรื่องแอปเนาะ สิ่งที่เราต้องทำ คือ ต้องติดตั้งโมดูลนะว่า ใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ โอเค ติดให้ครบนะ ทีนี้ สร้าง เดี๋ยวจะมาตั้งราคาสินค้ากัน ไปที่สินค้าคงคลังแล้วก็ ไปที่ข้อมูลหลักสินค้า สร้างเลย ที่จะสร้างเป็น ท่อน้ำ PVC เป็นสินค้าจัดเก็บได้นะครับแล้วก็ ติ๊กภาษีออกก่อนแล้วก็เดี๋ยว ที่ขายท่อเม็ดละ สมมติว่าขายเม็ดละ20แล้วกัน นะ25 ขายเม็ดละ25แล้วก็ หน่วยเป็นเม็ด แต่เราจะสังเกตนะเม็ดมี2เม็ดเอาเราจะเลือกอันไหนวะเม็ดท่อกับเม็ดอันเนี้ย คือเลือกผิดไม่ได้นะห้ามเลือกผิดอ้าวแล้วจะรู้ยังไงว่าตัวไหนให้เรา กดไปที่ เลือก ค้นหาและอื่นๆนะทำตรงนี้ให้ว่างนะแล้วก็กดค้นหาและอื่นๆแล้วก็ค้นหาเม็ด ถ้าเราเป็นท่อ เม็ดเหมือนกันเห็นไหมสองอย่าง แต่อันนี้เม็ดท่อเราต้องเลือกตัวนี้โอเคไหม หน่วยที่ใหญ่กว่าอาจจะเป็น เส้นเราอาจจะซื้อเข้าเป็นเส้น อันนี้เป็นหมวดตอนซื้อเข้าอันนี้หมวดตอนขายหน่วยตอนขาย default นะแต่ว่าคือเรากำหนด เป็นเมตรนั่นแหละตัวนี้จะเป็นเมตรเป็นเส้นก็ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแบบเป็นหน่วย default ตอนซื้อเข้าเฉยๆนะแต่ขอให้เราเลือกให้ตัวนี้มันถูกคือเรามาที่ค้นหาอื่นๆแล้วก็ค้นหาเพราะว่าเม็ดมันมีชื่อซ้ำกัน ถ้าท่อเราก็ต้องเลือกหน่วยที่เป็นเม็ดเป็นท่อโอเคไหม กด จากนั้น POS UoM เราอาจจะ พี่อาจจะตั้งชื่อตัวนี้เป็น 10001 10001แต่ตัวนี้ อาจจะ multi UoM อาจจะเป็นเส้นบาร์โค้ดให้เป็น10002เนาะแล้วก็1เส้น เป็น100อาจจะเป็น95เนาะ กดบันทึก โอเค เดี๋ยวในเบื้องต้นพี่จะบอกเกี่ยวกับการ พิมพ์บาร์โค้ดก่อนเนาะ ว่าPOS UoM เนี่ยกดพิมพ์บาร์โค้ดได้นะ เห็นไหม โอเคแต่เดี๋ยวว่ากัน คือ เดี๋ยวจะสร้างสายยางดีกว่า สายยาง ส่ง น้ำม้วนหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเขาซอยขายเป็นเม็ดเม็ดละ10 บาทนะ สมมติขายเม็ดละ10 บาทนะ เป็น11001อะไรอย่างเงี้ย โอเค ใส่บาร์โค้ดไป หน่วยเป็นเม็ด อย่างที่บอกถ้าเราพิมพ์เม็ดตัวนี้ลงมาเราจะเลือกถูกได้ยังไงว่าตัวไหนใช่ไหมเราก็กดต่อไปก่อนเราก็ค้นหาเรื่องอื่น แล้วก็เป็นเม็ดอย่างนี้ เราถึงจะเลือกถูกว่านี่คือหน่วยสายยางโอเคไหม แล้วก็เราก็อาจจะไปทำว่าอันนี้เป็นม้วนไหม ม้วนสายยางมีเท่าไหร่20ใช่ไหม20 sale price 200อาจจะขาย180 190อะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ขาย10 บาท อาจจะ ขายตัวนี้ม้วน190ได้แต่ว่า11002เห็นไหม นี่คือสายยางกดบันทึก ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยอย่าลืม กด เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสายยาง ม้วน แล้วก็190 บาท ทีนี้ ทีนี้พอเราไปที่จุดขายมันจะมีสินค้าตัวนึงไปดูที่วิวสินค้าของจุดขาย อ๋อเมื่อกี้พี่ลืมติ๊กนะว่า สายส่งน้ำ จุดขายให้ติ๊กด้วยจริงด้วยโอเค ท่อน้ำโอเค การขายจุดขายติ๊กด้วย โอเค มันจะมีโมดูลตัวนี้ที่พี่ลืมลงไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ติดตั้งก่อน โอเคเรามาต่อกันตัวนี้นะ เมื่อเราไปที่ สินค้าอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นท่อน้ำ ตรงนี้ ตรงหน้านี้เห็นไหมเห็นปุ่มตัวนี้ไหมปุ่มตัวนี้ พิมพ์บาร์โค้ดมันก็จะบอกว่า25 บาทเป็นหน่วยพื้นฐาน อันนี้คือสมมติหน่วยพื้นฐานบาร์โค้ดนี้ เรากดพิมพ์บาร์โค้ดตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นตัวนี้ ก็มันจะใช้ตัวพิมพ์บาร์โค้ดของ Quick POS เลยนะครับมันลิงก์มาที่ตัวนี้ เอาแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบเฮ้ยพิมพ์บาร์โค้ดที่ขายเป็นเส้นล่ะท่อเป็นเส้น เป็นหน่วยอื่นก็นี่ไง95 บาท10002พิมพ์บาร์โค้ด95 บาท เส้นนะ102 95 บาทอันนี้ใช้ มันก็จะลิงก์มาเลยเพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะ พิมพ์บาร์โค้ดหน่วยต่างๆนะได้แล้วว่าแบบ พิมพ์บาร์โค้ดตรงนี้ เป็นหน่วยต่างๆ list ลงมาเลย หรือไม่ก็จะพิมพ์บาร์โค้ดเป็นหน่วยพื้นฐานก็ได้ โอเคเรามีตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาซื้อเข้ากันเนาะทดลอง ไปที่การจัดซื้อ โอเค ท่อ นะ เราจะเลือกเป็นเส้นก็ได้ เป็นเส้น สมมติว่า ต้นทุน ซื้อมา2เส้นเนาะ ต้นทุนเส้นหนึ่งเนี่ย เอาซื้อมา10เส้นนะต่อ เราขายเท่าไหร่เส้นละ95เพราะฉะนั้นเส้นหนึ่งก็อาจจะต้นทุนมา80ก็ได้ ประมาณ80เนาะ แล้วก็จะเป็นสายส่งน้ำ เอามา10ม้วนเอามา10ม้วน10ม้วน10ม้วนม้วนหนึ่ง 150ก็ได้150กดบันทึกก่อน ตัวนี้2,300เนาะ ทีนี้พอเรากดยืนยัน แล้วก็รับสินค้าเข้า เราซื้อเป็นสุดท้ายมันก็จะแปลงเป็นเมตรอ่ะ ก็คือสายยางส่งน้ำก็ เห็นไหมว่า10ก็เป็น40เมตรเนาะ10ม้วนก็จะกลายเป็น200เมตร ทดสอบ โอเค ไปที่สินค้าคงคลัง เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่า เห็นไหม40 เมตร200 เมตรโอเค เราไปที่จุดขายกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองขายเนาะว่า สินค้าที่เป็นสายส่งน้ำ ถ้ามีอยู่200 เมตรเนี่ย ถ้าเราสแกนบาร์โค้ดตัวเนี้ย ก็ขึ้น ปึ้งมันก็จะเป็นเมตรเนาะหน่วยเมตรละ10 บาท แต่ถ้าเราสแกนบาร์โค้ดเป็น 1 2ก็สแกนเห็นไหมมันก็จะเป็นม้วนเห็นไหมม้วนละ190เนี่ยเป็นต้น โอเค ถ้าพี่ขาย1ม้วน จ่ายเงินสด โอเค เราไปดูสต็อกกัน สายส่งน้ำขายไปแล้ว1ม้วนอ่ะมันก็ตัด20 เมตรเหลือ180เหลือเท่าไหร่เหลือ180ป่ะ เห็นไหมเหลือ180ในขณะเดียวกันท่อ PVC ก็ลักษณะเดียวกัน ถ้าขายเป็นชิ้นก็ได้ ขายเป็น ม้วนก็ได้เนาะ มันก็จะตัดสต็อกตามนั้นเลย โอเค จากนั้น เรามาดู เราซื้อเข้าไปแล้ว เรายิงขาย ตัดสต็อกเลือกหน่วย อันนี้เราดูว่าทำงานถูกต้องเนาะ โอเค เราขายในเพราะมันตัดสต็อกถูกเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วจากนั้นเราจะไปขายใน sale order ดู ว่าการขาย เดี๋ยว เราไปขายท่อ PVC ป่ะ ถ้าขายท่อ PVC ไป แต่พี่จะยิงบาร์โค้ดเป็นตัวนี้ สร้างใบเสนอราคา ไม่ใช่ สแกนนะ สแกน1 2แล้วก็คลิกข้างนอก ปุ๊บเห็นไหมเราจะเห็นว่าท่อน้ำ PVC 1002เนี่ยมันเป็นเส้น 95 บาท มันก็จะให้ตาม หน่วยเลยเนาะ เพราะฉะนั้น การที่เรากำหนดหน่วยตรงนี้ มันสามารถนำมาใช้ใน sale order ได้ด้วยเนาะ ก็ยิงบาร์โค้ดเพิ่มใช้ใน sale order ได้ด้วยโอเค ก็จะประมาณนี้เราขายสมมติว่าขาย2เส้นแล้วกัน2เส้นด้วย8เมตร ยืนยัน จัดส่ง เห็นไหมมันก็จะ2เส้นก็จะเป็น8เมตร โอเค เดี๋ยวเราไปดูสต็อกกัน เห็นไหมจาก40ก็เหลือ32โอเค ตามนั้นแสดงว่า มันจะสรุปก็คือว่ามันสามารถ ขายในจุดขายยิงบาร์โค้ดขายได้ด้วยเนาะ ขายในจุดขาย ยิงบาร์โค้ดขายกำหนด change UOM ตรงนี้ได้ ในขณะเดียวกัน มันก็จะขายในการเปิดบิลใบเสนอราคา ได้ด้วยเช่นกัน ก็ เรียกว่าตัดสต็อกได้อย่างถูกต้องแล้วก็พิมพ์บาร์โค้ดแพ็คพิมพ์บาร์โค้ดหน่วย ได้ทั้งนั้นเนาะ ก็ สรุปตามนี้ จบแล้ว